ติ๊กต็อกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี แพ้ประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้ากบฏชาติโทษประหารชีวิต ตั้งแต่เริ่มสองเดือนแรกแล้ว เห็นได้ชัดว่าข้าราชการนี่เขาไม่สนองนโยบาย หรือการปฏิบัติตามที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพยายามทำตัวเป็น ซี อี โอ ประเทศ นี่แหละที่นักการเมืองพรรคการเมืองจะต้องสังเกต เพราะว่าประเทศไทยนี่วัฒนธรรมอำนาจนี่คือวัฒนธรรมแห่งราชการ เพราะฉะนั้น เอาตรงๆนี่ประเทศไทยนะข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม จะเชื่อฟังหรือกลัวหัวหน้าคณะกบฏชาติโทษประหารชีวิตมากกว่า สาเหตุที่เขากลัวมากกว่าก็คือทฤษฎีแมคคิเวลลี่ ประยุทธ์จันทร์โอชาใช้นะครับ แกโยกย้ายถ่ายเทเชือดไก่ให้ลิงดูย้ายปลัดกระทรวงไปใส่โอ่งทำเนียบรัฐบาลถึงสิบเก้าคนนะครับ ย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดปลด นายกอบจนายกเทศมนตรีทั่วประเทศเลย ซึ่งใครๆก็ไม่กล้าทำโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีรัฐบาลพลเรือนเนี่ยจะปอดแหกขี้ขลาดไม่กล้าทำแต่หัวหน้ากบฏเขากล้าทำซึ่งจริงๆแล้วมันขัดพระบรมราชโองการขัดพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดแหละ ปลัดกระทรวงเนี่ยใครจะไปย้ายได้ถ้าไม่ได้ทูลเสนอและรับสนองพระบรมราชโองการโดยพระมหากษัตริย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล้าละเมิดประมุข รัฐตามรัฐธรรมนูญมาตราสองนะครับ ผมเนี่ยบอกน้องๆนุ่งๆเสมอว่า ฟันธงที่อย่ามาอ้อมค้อม ผมบอกฟันธงอะไรพวกคุณนี่ฝังหัวให้แต่เรื่อง The King can do no wrong แค่ The King can do no wrong คุณก็ไม่เข้าใจแล้ว เพราะว่าองค์พระมหากษัตริย์ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะฟ้องร้ององค์พระมหากษัตริย์ไม่ได้องค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะ แม้แต่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็มีสี่ คือองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทน แต่ทุกวันนี้อัยการอัยการนักนิติศาสตร์นิติบัณฑิตก็เลอะเทอะนะไม่ยอมมาพูดมาแสดงความเห็นนะ ว่ามหนึ่งร้อยสิบสองนี่มีสี่แต่ขณะนี้ประเทศไทยมีสองไม่มีรัชทายาทและไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เบื้องต้นแค่นี้พลเมืองไทยเองนักการเมืองเองก็ขาดคุณภาพ เพราะฉะนั้นการสั่งการที่จะเป็น ระบบเอกภาพบังคับบัญชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีนี่หนึ่งต้องมีรัฐมนตรีเกื้อหนุนในการทำงาน นี่แค่เรื่องหมูหมูยังทำอะไรกันไม่ได้แล้ว <laughs> เลยกลายเป็นหมูเถื่อนยาว อนุทินชาญวีรกุลชาดาไทยเศรษฐ์เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มเงียบแล้วปืนมันยังยิงกันทั่วไปเลยนักเลงนักเลงมันไม่กลัวหรอกนโยบายไม่ให้มีปืนก็เพราะว่าข้าราชการที่รับนโยบายอนุทินชาญวีรกุลไปแล้วเขาไม่ทำงานไม่สนองนโยบาย นี่คืออุปสรรคของรัฐบาลพลเรือนที่มาครองประเทศมาเฟียเหนือกว่าคณะรัฐมนตรี วันนี้เนี่ยกรมศุล